สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผม ไอ้หนุ่มหน้ามนคนติดหอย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 ยะองค์แตกเกษตรเซราะกราวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูว่า เอ่อ หอยเชอรี่นะครับ หอยเนี่ย เขาเต้นหัวใจเขาเต้นกี่ครั้งต่อนาที อันนี้นะครับ อันนี้ดูไม่ได้นะครับ เอามาโชว์เฉยๆอ่า เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ หอยเชอรี่ วันนี้หอยเชอรี่สีทองนะครับ สวยๆเลย จ้า อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ อ่า ท่านผู้พันแหลมนะครับ เป็นเจ้าของไปแล้ว สวยๆสำหรับเพื่อนท่านใดสนใจก็ทักเฟซ ยะองค์แตกเกษตรเซราะกราวมาได้นะครับ อ่าแล้วมามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็ นาฬิกาเซราะกราวเซราะกราวนะครับ ไม่ใช้ดิจิตอลนะครับ เพราะว่าถามว่าทำไมไม่ใช้ดิจิตอลเพราะว่า เหตุผลก็คือผมไม่มีนั่นเองครับ ผมไม่มีตังค์ซื้อครับ ง่ายๆดีครับ เอาแบบ manual เนาะแล้วเราจะมานับพร้อมกัน ว่าหอยเชอรี่หนึ่งนาทีเขาเต้น กี่ครั้งอ่าเดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตหานายแบบก่อนนะครับ เอานายแบบที่ตัวสวยๆอ่าผ่องใสผ่องใสหน่อยนะครับ ต้องขออภัยกับกล้องด้วยนะครับ อ่าอันนี้นะเพื่อนๆน่าจะเห็นเนาะ เอานะ เข้าใจตรงกันคือ หนึ่งเอาหายใจเข้าหรือหายใจออกดีอะครับท่านผู้ชม เอาเอาแค่ เข้าแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะครับ อันนี้แบบอย่างนี้หนึ่งนะสองสามสี่อย่างนี้นะ อ่าเราเข็มวินาทีก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามพร้อมกันนะครับ ผมพอดีจับหอยผมก็หลงไหลหอยตลอดเลยนะครับ อ๋อเดี๋ยวนะครับ วัยรุ่นใจร้อนด้วย เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะครับ ไปหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้า ห้าสิบห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้า อ่า โอ้ยแทบขาดใจ เท่ากับ เนี่ยนะครับเป็นข้อสรุปนะครับ เนื่องจากไม่มีใคร อ่าไม่ผมเชื่อว่าไม่มีใครนะครับมีข้อมูลว่าหอยเชอรี่นะครับหายใจกี่ครั้งต่อนาทีนะครับ อ่าผมจะขอบัญญัติมาเลยนะครับอ่าไม่ใช่บัญญัติเนาะวิจัยมาครับจากองค์แตกฟาร์มนะครับจากยะองค์แตกเกษตรเซราะกราวร์นะครับ หอยเชอรี่ เมื่อกี้เพื่อนๆก็ช่วยนับแล้วนะครับ หายใจอัดชีพจรเขาคือหกสิบห้าครั้ง ต่อนาทีนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นั่น เมื่อก่อนจับหอยแล้วเสียตังค์ ตอนนี้ดีใจจัง ได้ตังค์เพราะจับหอย ขอบพระคุณมากครับจำศีลก่อนเหมือนกัน แต่ทีนี้ ก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับเพื่อความตรงปกนะครับแล้วก็ราคาของหอยเชอรี่สีทองเพื่อนๆก็ทราบอยู่อยู่เอ่ออยู่แล้วนะครับว่ามันค่อนข้างมีราคาที่สูงนะครับ ผมก็เลยต้อง เอาน้องๆเขามา